ปเดตโปรโมชั่นที่ร้อนแรงกว่าอากาศในเดือนเมษาค่ะ นั่นก็คือโปรโมชั่นฟรีเบี้ยปีสุดท้ายกันที่ราคาสบายกระเป๋า
แบบนะคะ
และคุ้มครองในเรื่องของโรคร้ายแรงสองโรคร้ายแรงนะคะประกันนี้เขามีชื่อว่า
มากกว่ามาก
เอ ไอ เอ ซี ไอ Super Care ค่ะความกังวลได้เลยเพราะเขาคุ้มครองโรคร้ายแรงระดับต้นระดับปานกลางและระดับรุนแรงรวมถึงใครที่กังวลเรื่องทุนประกันเนาะหลายๆเหตุการณ์นึกถึงทุนประกันที่เรามีนะคะ
รวมถึง
ทุนประกันที่เรามีวันนี้เพียงพอที่จะดูแลคนข้างหลังของเราแล้วหรือยัง หรือทุนประกันวันนี้นะคะ สามารถส่งต่อ มรดกให้กับครอบครัวได้แล้วหรือยัง ถ้ายังนะคะหญิงแนะนำแผนนี้เลยค่ะ จุดเด่นของเขานะคะ คือเขาคุ้มครองทั้งชีวิตและก็โรคร้ายแรง สามารถเลือกชำระเบี้ยได้นะคะ ชอบสั้นเลือก สิบ ปี ชอบยาวก็เลือก ยี่สิบ ปีนะคะ เบี้ยประกันก็จะถูกกว่า มีมูลค่าเวนคืนไม่ใช่เบี้ยจ่ายทิ้งที่สำคัญนะคะ เบี้ยประกันคงที่ตลอดสัญญา ใครที่ต้องเสียภาษีนะคะ ตัวนี้เขายังสามารถนำเบี้ยประกันไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย นี่ยกตัวอย่างนะคะ เพศหญิงอายุ สามสิบ ปี ทุนประกันชีวิตเริ่มต้นที่ สองแสน บาท เราส่ง สิบ ปีหนึ่งหนึ่งเก้าห้าศูนย์ แต่ถ้าเลือกแบบ ยี่สิบ ปีส่งสบายๆ หกเจ็ดแปดสอง ทุกคนรู้ไหมแบบประกันที่มีมูลค่าเวนคืนเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะกลายเป็นเงินเกษียณเราได้ด้วยนะ ยกตัวอย่างเลยนะคะ เบี้ยตลอดสัญญาของเขาจะอยู่ที่จ่าย สิบ ปี หนึ่งหนึ่งเก้าห้าศูนย์ศูนย์ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับแบบ ยี่สิบ ปี ปกติต้องชำระ หนึ่งสามห้าหกสี่ศูนย์ นะคะ ประหยัดไปทันทีค่ะ หนึ่ง ปี แค่ หนึ่งสองแปดแปดห้าแปด เท่านั้นค่ะ วันหนึ่งนะคะที่เราอายุ หกสิบ เราจะมีมูลค่าเวนคืนในกรมธรรม์ หนึ่งสองแปดสองศูนย์ศูนย์ อายุ แปดสิบ หนึ่งหกแปดสองศูนย์ศูนย์ อายุ เก้าสิบเก้า รับ สองแสน บาท ประกันตัวนี้นะคะ ดีมากๆให้ความสนใจทั้งเรื่องทุนประกันและก็โรคร้ายแรง หากสนใจนะคะ ก็ทักมาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันได้นะ